สวัสดีค่ะ Welcome back to MieoGaming กับ Night of the Dead นะคะ และนี่คือเป็นคืนที่ 30 แล้วนะคะ แต่ก่อนอื่นที่จะพาทุกคนไปรับเว็บ แล้วก็ทำกิจกรรมในแต่ละวันในเกมนะคะหมิวจะพาทุกคนไปล่าหมีเพื่อเอาชุดคลุมให้ดูค่ะ เผอิญ รอมานานมาก แล้วก็ผัดกันกับคนในทีมเนี่ย เพื่อไปหาหมีจนแบบว่า เราได้ชุดคลุมมาชุดที่2นะคะ ไปดูกันเลย
จะตายไหม หนูซิ่งละหนูซิ่งละหนูซิ่งละ สองตัวเหรอ โอ้ย จะดวงดีเกินไปแล้ว เกมมันควรจะมีการวาร์ปนะ เรา ไม่ต้องกินน้ำคงน้ำขิงแล้ว เราคอร์สตัน100% เห็นชื่อคุณทอมแล้ว ไป ไป เอ้าจะชนทำไม จริงไหม ว้าย เอาเลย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  ตีเลย ตี ตี นี่พี่ ตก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  โอเค ได้นะฮะ ไม่ อ๋อ stat อ้อยบวกอ๋อไม่ต้องบวกอ๋อ stat 29นะฮะ protection ต่างกับอันนี้ไหม เท่าอันนี้มันได้32 all stat ไง ต่างกันนิดนึงโอเคแล้วตัว random อ่ะคุณทอม ไปไหนละทอมไปไหน อ่ะ เออถ่ายรูปคู่กับมันทีดิ แชะ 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 <laughs> อีแชะดี มี นอนตายนานๆหน่อย เดี๋ยวสกินมันกัน ได้อะไรอ่ะ ได้เนื้อมันเหรอ ได้ skin มันไหมโอ้ได้ bear skin เฉยๆน่ะ ใช่หมีธรรมดา เฮ้ย ไม่คู่เว้ย ใหม่มันต้องอิจฉา <laughs> ไม่ใหม่จะอิจฉา มาแล้วผ้าคลุม ขอบคุณมากคุณทอม ชาติ เดี๋ยวมาหาไม่เจอนะ คุณทอมมาหาเจอ ไป เดี๋ยววนทุกวันคุณทอม <laughs>
มารับเว็บกันดีกว่านะคะ ตอนนี้ก็เดี๋ยวเล่นไปในแบบว่า1วันเท่ากับ1ชั่วโมงนะคะ นะ ตอนนี้ก็3ทุ่มละอีกแป๊บเดียว เราก็พาไปทัวร์ก่อนแป๊บนึงนะว่าเรามีความพร้อมแค่ไหน ไฟพอหรือเปล่า จริงๆอยากจะโชว์ทุกอย่างเลยนะว่า ถ้าคือเอาจริงๆเนี่ยเว็บมันจะเปลี่ยน แบบว่า ในวันที่40นะคะ ฉะนั้นเดี๋ยวจะพาทุกคนแบบว่า รับเกือบทุกวันแล้วก็เว้นวันให้ดูว่า เอ้ย ซอมบี้มันมีความแตกต่างแค่ไหนนะ เดี๋ยวดูก่อนว่าเราเติมหรือยัง โอ๊ย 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 กระสุนไม่พอนะ อันนี้คือที่บ้านก่อนเป็นอัปเดตล่าสุดนะคะ แล้วเราย้ายบ้านมาที่เมืองที่เป็นพาโนรามา เป็น grassland นะคะ เป็น meadow นะคะ โอ้ยดีดอ โอ้ยดีดอ เดี๋ยวจะไม่ใช้กระสุนไอ้ปืน minigun นะ มันเปลืองชิบเป้ง นะ ขอโทษคำหยาบด้วยนะคะ ตอนนี้อยู่คนเดียวนะคะ เพราะว่าจะอัดคลิปนะ แล้วก็ทีม ทุกคนก็ต้องมีภารกิจหน้าที่ ช่วงนี้น่าจะไปติดเกมอื่นกันอยู่นะคะ เดี๋ยวก็ มาก่อน มาเล่นดูแลฐานของเราอะ ไม่พอทุกคน เดี๋ยวไปเอามาก่อน ไปเอาเพิ่มก่อน พาทุกคนมาดูว่า เอ๊ะ เวลาแบบว่าปกติทำอะไรบ้าง ไปล่าอะไรบ้างนะคะ ก็ตามติดชีวิตฮะ Night of the Dead ดู โอ้ย ถ้าเราอยู่กับเมืองแบบนี้จริงๆแล้วเราต้องทำอะไรบ้าง มีคำถามอะไรสงสัยก็คอมเมนต์ไว้นะคะ ว่าจะให้ตอบอะไรนะ เพราะเกมนี้น่าจะเป็นเกมที่หนูเล่นเยอะที่สุดแล้วนะ อุ้ย ตรงนี้อีกป้อมหนึ่งนี่หว่า โอ้มันหมด เดียนลืมเติมฮะ หรือเราจะต้องย้ายมาตรงนี้วะ ไม่ต้องก็ได้ สร้างหลายที่มันจะดูเลอะเทอะไป ก็เดี๋ยวไปสร้างเพิ่มไว้ก่อน เดี๋ยวดูก่อนนะ เรามีกระสุนนะแต่ไม่เอาออกเพราะว่าหนูรู้สึกว่าแรกๆมันยังอ๋อมีอีกอันหนึ่งนะคะ Take it all ตรงนี้ มีอยู่ แต่ก็ไม่น่าพอนะคะ เดี๋ยวไปทำเพิ่ม ไอกระสุนของป้อมยิงอันนี้จะใช้เป็น นี่ฮะ เป็น piece of iron นะคะ เป็นเศษเหล็กนะคะ เดี๋ยวออกมาก่อน เศษเหล็กก็จำเป็นมากเพราะว่าเอาไว้ซ่อมแซมฐานด้วยนะ รู้สึก ข้างล่างนะคะ เหมือนมีโดรนที่คอยเก็บอยู่ เดี๋ยวลงไปดูข้างล่างก่อน อันนี้ปิดไว้นะคะ เพราะว่าไม่ได้ทำเท่าไหร่ โอเค ตอนนี้ทุกอย่างมันเฟ้อไปหมดเลยนะ เพราะว่า เรามีโดรนช่วยทำงานนะคะ ช่วงเวลาที่เราออกไปฟาร์มเขาก็จะทำงานให้เรานะ มันจะเอาให้มันพอดีนะเดี๋ยวนะคะ พอดีปะ อ่ะ เท่ากันปะฮะ เหมือนจะมีอีก3แถว ไปดูดิ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ไปไปไป เดี๋ยวมันจะลองไปสร้างกล่องไว้ตรงนู้นอีกอันหนึ่งพอปะวะ เปิดประตูทิ้งไว้เพราะว่าตรงข้างล่างบันไดเราทำขั้นไปมาละ มันจะไม่มีซอมบี้ปีนขึ้นมา มีสปอนนะคะ สถานที่แห่งนี้มีสปอนของซอมบี้นะ โอเค เท่าไหร่วะ โอเค ไม่ล้นกระเป๋า เพราะเราเก็บได้เยอะอยู่ ไปฮะ ไปเก็บกัน น่าจะไม่พอนะที่เก็บอะหมายถึงว่า ดูนะ เพราะกล่องเนี่ยมันจุได้แค่99เห็นปะ แล้วเหมียวถือไว้ได้ในช่อง ต้องเยอะนะ แต่เก็บไว้ ส่วนใหญ่ก็ น่าจะมีเหมียวที่เติมอยู่คนเดียวนะ เพราะในทีมไม่มีใครเติมเลย ไม่มีใครช่วยตัวเลยเนี่ย ก็เติมอยู่คนเดียวเลย เซิร์ฟเราอะเนาะ บางทีเขาเข้ามาเขาก็มาอัปเดตอะไรใดๆของเขาอะ เขาคงไม่มีเวลามาช่วยเราเติมหรอก เราก็ดูแลของเราเอง เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเหมียวจะ เหมือนจะย่อยกล่องนะคะ เพื่อจะ มาดูหน่อย ไปสร้างเพิ่ม มันขวาง อันนี้คือไปฟาร์มมาเพื่อรอย่อยนะคะ รอรีไซเคิลนะ อ่ะ ไปสร้างกล่องก่อน นี่เหมือนไปสร้างตรงโน้นแล้วกันที่เหมียวพูดไปเมื่อกี้ ตรงนี้เนาะ สร้างกล่องเพิ่มไว้นะคะ
ตรงนี้ไม่น่าจะมีอะไร โอ้ โอ้ <laughs> ทุกคนดู สองกล่องเลยแล้วกัน อันนี้ก็จะใช้ นะไอยางกับตะปูว่าเดี๋ยวเราจะไปเอาเหล็กมา เหล็กน่าจะไม่พอนะ ยางตะปูหนังนะ ไปเอามาให้หมด เนี่ย สร้างอะไรในเกมนี้นะ ไม่เคยจะวิ่งรอบเดียวจริงๆวิ่งมันทุกอย่าง ตะปูไม้ นี่ตะปู ของเรามีอยู่นะฮะ แต่ว่าเมื่อกี้ไม่ได้เอาไปไง ตะปู อันนี้พลาสติก แล้วก็เดี๋ยวเอาเหล็กไปด้วยฮะ เหล็กเนาะ แล้วก็ น่าจะเป็นหนังป่ะคะ หนัง เห็นป่ะ ของเยอะป่ะ ของเฟ้อ เดี๋ยวเทสตรงนี้ก่อนเพื่อจะได้ ไม่เดินมาอีกรอบ อ่ะ โอเค เว็บสตาร์ทแล้ว เมื่อกี้อะไรมันขาดวะ เหล็กกับพลาสติกฮะ ใช่พลาสติกด้วยเหรอ เหล็กกับพลาสติก เหล็กแท่ง อ่ะ ไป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  นี่มาละ โอเคฮะ เอ้า เธอดู เชือก หัวจะปวดตรงนี้แหละ เอาจริง เบื่อตรงนี้แหละ ไปแล้ว เว็บมาแล้ว เว็บมาแล้ว เชือก โอเค เอาไปให้หมด บ้านเวอร์เดียว มีแซวบ้านตัวเอง ไอ้พวกตัวหุ่นโชว์ มีคนถามมานะคะ ก็ตอบเป็นคำพูดด้วยแล้วกัน แล้วก็ ไม่มีผลอะไรนะคะ แค่โชว์ว่าเราอะได้ฆ่ามาแล้ว แล้วมาเก็บไว้เฉยๆ แต่ เดี๋ยวก็กลัวที่มันจะแหลกเหมือนกันนะ บางทีเราเก็บไว้เยอะอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็มัน drop เยอะอะ เดี๋ยวมีปรับอัตรา drop เพิ่มมานิดนึงนะคะ มันก็จะ drop ให้เยอะหน่อย แล้วก็อีกอย่างเราไปล่าบอสตอนที่เราล่าเงินอะ มันก็จะแบบโอ้โห โคตรเยอะ 3อัน หมดแล้วมั้ง โอเค ที่เหลือก็เดี๋ยวเอาไปใส่ไว้ตรงนี้ฮะ ส่งใส่ไว้ในแท่นซ่อม เนี่ยมันก็จะไปซ่อมให้เรา เดี๋ยวเรามาเก็บตรงนี้ดู นี่หมวกตกด้วยนะเธอดูดิ อันนี้เอามาไว้ เผื่อได้ใช้มันเอาน้ำมันไหนมาวะ มันมีซอมบี้ drop น้ำมันด้วยเหรอ อาหารที่เหมียวจะกินก็จะมีสเต็กกับราเมงนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูว่าทำยังไงเนาะเดี๋ยวเราเว็บก่อน พาไปดูว่าทำราเมงยังไง ราเมงก็จะเป็นการราเมงเพิ่มอะไรวะ อ๋อ drop นะคะ drop rate เพิ่มนะคะเวลาเราไปล่าของอะไรเงี้ยเผื่อได้อย่างอื่นด้วย ชุดเชิ้ตอะไรเงี้ย แล้วก็อันนี้ก็จะเพิ่มแบบ max energy ที่แถวยาวๆเนี่ยแหละประมาณนี้ แล้วก็รถก็จะกินอาหารกระป๋องเข้าไปนะคะ โอ้ใครปาอะไรมาหาเนี่ยวะ เหมือนไม่ได้ไปดูราคาทองเลยวะไปดูหน่อยไหม ไป ราคาทองจะอัปเดตทุก12ชั่วโมงนะคะก็คือเที่ยงคืนแล้วก็เที่ยงวันเนาะ ไปก่อนจ้า นี่ฮะสูตรโดด สูตรกวน เดี๋ยวมันก็จะวิ่งตามแบบมาเอง มาเว้ย นี่มันหล่นจากฟ้าลงมาเธอเห็นปะซอมบี้อ่ะ อย่าละอย่าละ68ว่ะฉันซื้อที่54ฉันจะขายที่80กินกำไร โหโห โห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 อะไรวะเนี่ย ว้าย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  วิ่งขึ้นไปทีเดียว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 ฮะแล้วมันก็จะวิ่งขึ้นตามเราหรือเปล่าวะ วิ่งไม่ได้ ทับไอ้ฐานเราทำแข็งแกร่งมากนะ มากนะเท่ากับ เป็นพีระมิดนะคะ ดูดิทุกคนดูดิ ว้าว ทุกคนดู เหมือนเล่น1ชั่วโมงมันจะมาเยอะขึ้นดูเธอดู ว้าว <laughs> มาสิวะ ยังไม่มายังไม่มา มันเจออะไรมั่งเนี่ยมันไม่ยอมเดินขึ้นมา เหมือนจะโดนดึงก็ต่อเมื่อไอโซ่อะไอตัวโซ่ชุดดำอะชุดหนาอะมันดึงลงไป ท่านี้ไม่เป็นไร กอลัมน์ไอโซ่อยู่ข้างหลังเห็นปะ นี่รอบๆนะคะ คือเหมือนโดนยิงก็ไม่เป็นไรแล้วนะเพราะว่าเลือดมันรีเองแล้วเหมียวอัพทุกอย่างเต็มแล้วเดี๋ยวจะให้ดู มันฮิลตัวเองได้หมดแล้วอ่ะ เวลาจะดูสถานะของตัวเอง state แล้วนะคะกด C นะอันนี้ก็จะเป็นคอยนะคะเนี่ยเห็นปะมันจะฮิลตัวเองได้หมดแล้วนะของเหมียวอะ Self Healing นะคะ level 3แล้วฮะ ตอนนี้ที่จะเอาก็คือ จะเอาเนี่ยไอ้ drop เนี่ย มันต้องใช้ Fortress Coin อันเนี้ย20ซึ่งเหลืออีก เดี๋ยวไปหาของที่มันจุได้มากกว่านี้ เพราะว่าของที่ใส่อ่ะ มันต้องได้อีกสัก ขี้เกียจอัพใหม่ไงเดี๋ยวรอที่แบบมันน่าสนใจกว่านี้ก่อน เดี๋ยวไว้ก่อนเดี๋ยวไปล่าของ รับคนเดียวสบายๆนะคะจบละคืน ที่30ชิวๆไปแหละทุกคน ให้ดูก่อนที่ต้นเกมทุกคนจะเห็นไปต้นคลิปทุกคนจะเห็นว่าชุดคลุมหมีซึ่งเหมียวพูดตลอดเลยนะคะ อันนี้คือชุดคลุมนะคะของ stat ของเหมียวจะดีกว่าตัวที่ได้มาเมื่อต้นคลิปนะคะ ก็คือ all stat มันจะเพิ่มอันนี้มันจะแบบไม่เหมือนกันนะคะ all stat เห็นไหมแถวข้างล่างนะคะทุกคนมันชี้ไม่ได้นะ32นะคะสุ่มมา5ถึง35แต่ เดี๋ยวต้นคลิปมันจะได้น้อยกว่านี้แล้วก็ได้ all elements response ด้วยนะคะประมาณ 20% all element resistance ก็คือ 31% นะคะ แล้วก็ได้ protection ขึ้นอยู่กับ มันเป็น tier 6อะเนาะมันอัพอะไรไม่ได้ละอันนี้คือมัน เหมือนไม่แน่ใจว่าในอนาคตเกมมันจะแบบแก้ไขหรือเปล่าคือตอนนี้มันโอเคมาก ชุดคลุมคือ the best นะที่จะเอาออกล่านะคะทุกคน ประมาณนี้ ที่ต้องไปเสี่ยงมาอันนี้ก็ได้จากบอส ส่วนอันนี้ก็ drop จากบอสเหมือนกันฮะมีแต่อันนี้ drop จากไอ้เจ้าหมีซอมบี้ที่พาไปตอนต้นเกมอะ นี่ก็ผ่านไป3ชั่วโมงแล้วทำไมมันยังไม่จบอีก มาให้ครบฮะ เหมือนจะขึ้นไปเช็คอันนี้ก่อน ไฟฟ้า กระโดดขึ้นสูงได้เพราะว่าต้องอัพไอ้นี่ให้ครบนะคะจำเดี๋ยวเราไปดูก่อนว่าเราเติมกระสุนไป1,000ใช้ไป ประมาณ150ฉะนั้น2คืนเราจะเติมทีดีกว่าเนาะ นี่ใช้ไป100นะคะ อันนี้โอ้ อ๋อฝั่งนี้มันยิงได้เต็มๆไงมันใช้เหลือ700ซึ่งต้นเกมไอ้เมื่อกี้ต้นเว็บ ถ้าใครจำได้ก็คือ เราเติมครบ1,000หมดนะคะ แล้วก็ โดรนไม่ได้ช่วยเติมกระสุนนะคะ ไม่ช่วยจ้า ซึ่งเหมียวก็ลองเซตมาหลายรอบอะนะใครทำได้บอกด้วยอีกทีนะ ว่าทำยังไงพิมพ์ไปอย่างละเอียดนะแจ๊ อีฉันทำบ่ได้กับเจ้า ไม่รู้เพราะเอียง ซึ่งเดี๋ยวพาไปดูอีกที ว่าทำไมไม่ได้กระโดดขึ้นตรงนี้แหละ เดี๋ยวพาไปดู ทุกคนไปดูที่เครื่องนะคะ ดิฉันไม่ได้แบบว่ามั่วซั่ว อ่ะ เนี่ย มันคือการเติมใช่ปะมันคือการแบบว่าพูดรอหรือ fulfill เข้าไป แล้วคุณดูคำสั่งของโดรนนะเดี๋ยวพาไปดูโดรนว่าคำสั่งอะไรบ้าง ดูคำสั่งของโดรนก็กด T เนาะ control มันมี take harvest skin repair แล้วก็ reload ซึ่งปืนมันไม่มี reload ฮะ reload น่าจะใช้ ตอนที่มันเป็น ยังไม่ได้ต่อไฟฟ้าหรือเปล่าอันนี้ความคิดเมียวนะน่าจะเป็นตอนนั้นน่าจะใช้ได้อยู่ เพราะว่ามันจะมีการ reload ให้ใส่ถ่านเข้าไปฮะในแต่ละอัน ซึ่ง มันใช้ไม่ได้กับที่ต่อแล้วแล้วเหมียวก็ไปดูคำสั่งมันไม่ตอบสนองอะ get ปะ เอาคำไหนมา reload วะ เนี่ย แล้วเหมียวก็ลองเอากระสุนใส่ไปแล้วมันไม่เติมจ้า ใครทำได้บอกด้วยนะ <laughs> จะได้อีฉันก็ขี้เกียจเหมือนกันต้องมานั่งเติมทีละอันแล้วปืนเยอะด้วย โอเค เดี๋ยวเก็บของก่อนแล้วเดี๋ยวออกไป ฟาร์มเล็กน้อยเนาะ ไปดูว่าต้องทำอะไรบ้างไปฟาร์มเงินก่อนเพราะเหมือนของมันรีนะคะเมื่อกี้ไปเก็บตู้หน้าบ้านมา ก็คือตั้งค่ารีด้วยนะ ถ้าไม่ตั้งค่ารีของมันก็จะหมดโลกนะ ก็เหมือนสถานการณ์จริงเลยมันก็จะเล่นยากขึ้นแต่แล้วแต่คนชอบ ไม่ใช่ว่าเฮ้ยพี่ไปไม่เล่น Legend เอ้ย Legend แบบตำนาน มาแล้วแต่คนอะถามว่าเคยเล่นมันก็เคยเล่นมาแล้วแต่ความชอบแล้วทำไมชีวิตจริง ยุ่งยากอยู่แล้วอะทำไมต้องให้เกมมันเหนื่อยดีวะแต่ถ้าใครชอบความซาดิสหรือความก็เล่นไปนะคะไม่มีใครว่าอะไร อย่าไปขิงชาวบ้านเขาเขาว่าเขาด่า อยากเล่นอะไรก็เล่นไป เพราะเกมมันจุดประสงค์ของเราคือเล่นเพื่ออะไรอะคลายเครียด ไปซีเรียสนะคะ อันนี้ห้องแบบไว้ด้วยปลาเดี๋ยวโอ้เครียดตกอะไว้ก่อน อันนี้ของที่เก็บไว้นะ เก็บตังค์ มาขโมยตังค์ฉันนะ ตังค์ฉันไม่อยู่แค่นี้จะไปลงทุนทอง เราอัพกันจนเต็มแล้วอะคือเราเล่นแบบไวนะคะ เพื่อรออัปเดตใหม่เนาะ เดี๋ยว ไอ้น้ำเน่าเนี่ยเก็บมานะคะ เพราะว่าเราจะเอามาย่อยเป็นเศษเหล็กได้ในวันที่เราแบบว่าไม่ค่อยมีเนาะ เดี๋ยวพาไปฟาร์มเล็กน้อย นะคะสำหรับ EP นี้ ว่าจะเป็นยังไง เธอเขาอัปเดตเนี่ย ภาพชัดแจ๋วแหววขึ้นนะดูดิเธอดู แล้วก็สำหรับAirDrop มันสุ่มตกนะคะ ทั่วแมปนะ มันไม่ได้ตกทุกที่ อ๋อ เมื่อกี้ลืมทุกคนบอกทุกคนว่าจะพาไปทำอาหารใช่ไหมอ่ะ ปิดคลิปนี้ด้วยอาหารเนี่ย ห้องครัวเราอยู่ข้างล่างนะคะ คือบ้านเราเป็นคฤหาสน์นะคะ ห้อง <laughs> อยู่ข้างบนนะจ๊ะ อันนี้มุมห้องครัวพี่มองมาสวยปะสวยปะ <laughs> อ่ะห้องครัวอยู่ตรงนี้ นะคะรีวิวอาหารก่อน อันนี้สำหรับคนที่ยังอัพไอ้พวกเซลล์ไม่ได้นะคะ คือเหมียวไม่ต้องใช้แล้วเพราะเซลล์เหมียวว่ามันกัน 100% กัน 100% จากตรงนี้ ทุกคนดูนะ อ๋อ reinforcement resistance ของเหมียวเนี่ย เห็นปะ ก็คือไปทะเลทรายได้ปกติโดยที่ไม่ต้องดื่มโค้กแล้ว หรือดื่มอะไรแล้ว เห็นไหม 100% หมดละ หลายอย่างหลายอย่าง ยกเว้นไอ้นี่ ระเบิดก็100แล้ว Chemical Gas ก็ยังไม่ร้อยนะคะ ก็เดี๋ยวค่อยว่ากัน <laughs> ต้องไปอัพอะไรอีก ก็คือเวลาลงไปขุดแร่เหมียวยังต้องใช้ตัวช่วยอยู่ หรือไม่ก็ใส่หน้ากากนะคะ ทุกอย่างเต็มแล้วเหมียวก็จะไม่กินอะไรละ ฉะนั้นสิ่งที่เหมียวจะทำ จะมีแต่สเต็กฮะ เพิ่ม energy นะคะ สเต็กทำสเต็กมีอะไรบ้าง สเต็กก็จะมี ไอ้น่องเนี่ยน่องย่าง แล้วก็มีเหมือนซอสอะเป็น cooking oil น้ำมันนะฮะ มีสับปะรด มีขมิ้นภาษาอังกฤษก็คือ turmeric นะฮะ แล้วก็ garlic กระเทียม แล้วก็มี onion แค่นี้เป็นสเต็กนะฮะ นี่ เดี๋ยวทำให้ดูก็ได้ เดี๋ยวดูก่อน เอ๊ะมีทำไว้ไหม อันนี้เป็นอะไรวะ อันนี้ทำไว้ให้คนอื่นนะคะ เพราะเหมือนไม่ใช้แล้ว ตอนแรกเหมือนทำไว้เยอะมาก อ่ะ เมื่อกี้ก็จะเป็น roast good meat อ่ะ มีนี้ มีอันนี้ ถ้าจำไม่ผิดมี garlic ด้วย มีสับปะรดด้วย แล้วก็มี onion ถูกปะ ของหมดวะ เดี๋ยวไปเอาสับปะรดตรงนู้น สับปะรด สับปะรด สับปะรดนี่ปลูกไว้ถ้าไม่มีไปซื้อนะร้านค้าอยู่ไม่ไกลจากบ้านเราอยู่ตรงซูเปอร์เนี่ยตรงเนี้ยมุมเนี้ยมองตรงไปเห็นปะใกล้ๆเดี๋ยวพาไปดูก็ได้ เดี๋ยวทำสเต็กให้ดูก่อน นี่ฮะสเต็ก ทำได้22อันนะทำเลย ก็จะเพิ่มเข้ามาอีก11อันนะฮะ แล้วเก็บของก่อนเผื่อคนอื่นมาใช้เนาะ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็จะเป็นราเมงเพิ่มอัตรา drop นะฮะที่เหมียวใช้แค่นี้เองไม่เปลืองแต่ก่อนหน้านี้คือใช้เยอะนะ <laughs> บอกก่อน ส่วนอันนี้ Golden Goy Soup ก็คือจะเป็นการ restat เหมือนใครอัพ stat ไปผิดอะ แต่ตัวเนี้ยขายอยู่ที่500แต่ถ้าคุณไปตกได้นะแต่คือมันได้ยากมากบอกเลยได้ยากเหลือเกินนะจ๊ะ ก็ใช้เงินแก้ปัญหาไปหาเงินเยอะๆเอาจริง ราเมงอยู่ตรงนี้ฮะราเมงสำหรับเพิ่มอัตรา drop นะฮะเนี่ยเอาเมาส์ชี้นะคะมันจะ equip drop rate upon zombie kill เห็นไหม up on นะฮะจะอ่านเป็นอะไรก็ได้แล้วแต่คุณจบ มาจาก Harvard หรือจะจบจาก Cambridge นะคะสำเนียง British หรือ American แล้วแต่ up on upon ก็จะเป็น equip drop rate นะฮะประมาณนี้นี่ ได้ละแล้วเดี๋ยวจะพาไปซื้อสาเหตุที่ตั้งทำเลนี้นะ อันนี้ก็คืออีกข้อหนึ่ง พาไปดู ใกล้ร้านค้า ใกล้แบบฝุดๆใกล้แบงก์ใกล้ร้านค้าใกล้ซูเปอร์ ใกล้ห้างสรรพสินค้าจะเอาอะไรก็ได้นะจ๊ะ อย่างที่บอกแต่ไม่ใช่ย้ายในวันแรกเด้อตายนะ สัก10 day ที่10เนี่ย หรือไม่ก็ใครเก่งก็ day 5มาก็ได้นะจ๊ะ ร้านค้าอยู่นี่ ไหนวะอ๋ออยู่ตรงนี้ นี่ เห็นปะ ค่าเหลืออะไรซื้อตรงนี้ถ้าคุณปลูกไม่ได้ มีหมดนะจ๊ะ ถ้าขี้เกียจทำก็เนี่ยได้6ชั่วโมงแต่ถ้าเราคุกเองอะน้ำขิงอะไรเงี้ยมันอยู่ได้12ชั่วโมงไง มันจะดีหน่อย ขอไปฟาร์มตรงนี้นิดนึง ฟาร์มแล้วเหรอ อ้าวฟาร์มหมดแล้วจ้ะ แล้วก็ปีนเข้าบ้านได้อย่างง่ายดาย อันนี้ภารกิจของเหมียวที่ยังเหลืออยู่ก็คือของเหมียวยังไม่เต็มนะ ก็คือจะเข้ามาเล่นเพื่ออัพของให้มันเต็มแล้วก็เป็น legendary ไปเลย นี่แหละ ก็ปีนเข้าบ้านไป ง่ายๆ ชิวๆ ทำแค่บันไดออกทุกคนไม่ต้องกลัวว่ามันจะปีนเข้าได้เราปีนกำแพงขึ้นมาซึ่งมันปีนไม่ได้อยู่แล้ว แล้วก็ความสะดวกสบายของบ้านหลังนี้คือเราอยู่ในกรมตำรวจเนาะ ซึ่งอาวุธ ซื้อได้ตลอดอยู่แล้ว ชิลชิลจัดเลย อันนี้ที่จอดรถจ้ะ แต่ข้อเสียนิดนึงคือทำทางเข้าได้ยากมากนะ ถอยรถลำบากนิดนึง แต่รถมันยกได้อะไม่ต้องซีเรียสนี่ฮะ ในบ้านเรามีที่ขายกระสุนโดยไม่จำกัดนะ ฉะนั้นเงินสำคัญนะทุกคนนะ เงินสำคัญ เนี่ยที่ทำทางขึ้น ซอมบี้มันไม่กระโดดขึ้นมาเด้อ เห็นปะประมาณนี้ เข้าใจยัง เก็ตยัง เรียบร้อย โอเคแหละสำหรับ EP นี้ Day ที่ 30 31 นะคะ ไปก่อนแล้วพบกันใหม่นะ ใน EP หน้าอาจจะมาแบบช่วง Day 32 หรือไม่ก็ Day 40 เลยมาดูความเปลี่ยนแปลงให้ดูนะ ไปแล้ว บ๊ายบาย